สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะเริ่มต้นพามาติดตามเรื่องของการนอนกันหน่อยแล้วกันเพราะการนอนคือการพักผ่อนที่ดีที่สุดและมีความสำคัญมากๆนั่นเองค่ะในแต่ละวันเราควรจะต้องนอนให้ได้วันละ 8 ชั่วโมงวันหนึ่งมี 24 ชั่วโมงนั่นหมายถึงว่าเรานอน 1 ใน 3 เลยนะคะ สำคัญขนาดไหนอ่ะ1 ใน 3 ของชีวิตอ่ะคุณผู้ชมลองคิดดูแล้วกันแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ระยะเวลาของการนอนเท่านั้นนะคะคุณภาพการนอนก็มีความสำคัญไม่แพ้กันถ้าเกิดใครเคยเจอปัญหานอนหลับยากนอนหลับไม่สนิทกระสับกระส่ายโอ้โหจะรู้เลยว่าทรมานขนาดไหนเพราะฉะนั้นในวันนี้เรามีคำแนะนำมาฝากวิธีการในการช่วยทำให้คุณนอนหลับสนิทอย่างมีคุณภาพทำอย่างไรได้บ้างติดตามไปด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะฝังใจกันมานานแล้วนะคะว่าควรต้องนอนให้ได้วันละประมาณ 8 ชั่วโมง แต่สิ่งสำคัญมากกว่าจำนวนชั่วโมง นั่นก็คือคุณภาพของการนอนค่ะ การนอนที่ดีนั้นเราต้องนอนหลับสนิท ไม่ตื่นกลางดึก ตื่นมาแล้วก็ต้องไม่ง่วงนอนระหว่างวัน สมองและระบบประสาทต้องตื่นตัวพร้อมทำงานอยู่เสมอ รู้สึกมีความสุขแต่มีคนจำนวนไม่น้อยเหมือนกันที่ต้องเผชิญกับภาวะนอนหลับไม่สนิท หรือนอนหลับยาก ซึ่งก็อาจจะเกิดจากระบบสั่งการการนอนหลับในสมองมีความผิดปกติ หรือมีโรคประจำตัว เช่นโรคหอบหืด กรดไหลย้อน โรคซึมเศร้า ภูมิแพ้ หรือแม้กระทั่งลักษณะการทำงานที่เป็นกะกลางวันกลางคืน ถ้าเกิดคุณมีปัญหานอนไม่หลับ ก็ลองนำวิธีการเหล่านี้ไปทดสอบดูค่ะว่าพฤติกรรมของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วคุณจะหลับได้ง่ายขึ้นหรือไม่ เริ่มจากการออกกำลังกายช่วงเย็น 30 นาที ในช่วง 4-6 ชั่วโมงก่อนนอน กินกล้วยหอม เพราะผิวของกล้วยหอมจะมีฤทธิ์เหมือนกับยานอนหลับ และจะมีกรดอะมิโนที่มีชื่อว่าทริปโตเฟน ซึ่งจะเปลี่ยนเป็นสารเซโรโทนิน ช่วยทำให้ง่วงนอน รู้สึกคลายเครียด คลายกังวล และทำให้หลับสบายค่ะ หลีกเลี่ยงอาหารหนักและอาหารรสจัดก่อนนอน เนื่องจากร่างกายต้องใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงในการย่อยอาหาร หลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟ แอลกอฮอล์ หรือเครื่องดื่มกระตุ้นประสาท 4-6 ชั่วโมงก่อนนอน ผ่อนคลายร่างกายและจิตใจด้วยการอาบน้ำอุ่นก่อนนอน ฟังเพลงเบาๆ สวดมนต์ หรือนั่งสมาธิ จัดระเบียบห้องนอนและกำจัดสิ่งรบกวนด้วยการปิดไฟและอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆให้มืดที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อให้ร่างกายของเราเกิดการสร้างเมลาโทนินซึ่งถือเป็นฮอร์โมนง่วงที่ร่างกายหลั่งตามปกติเมื่อถึงเวลานอนค่ะ กำหนดเวลาเข้านอนให้เป็นเวลาโดยพยายามนอนก่อน 5 ทุ่มและตื่นก่อน 6 โมงเช้าเนื่องจากฮอร์โมนที่เร่งการเจริญเติบโตและฮอร์โมนที่ช่วยซ่อมแซมร่างกายจะหลั่งมากที่สุดในช่วงกลางดึกนั่นคือช่วง 23 น.ถึง 4 น.ดังนั้นจึงควรหลับสนิทในช่วงเวลานี้เพื่อให้ร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเองอย่างเต็มที่ค่ะ ควรให้ผิวหนังโดนแสงแดดยามเช้าเพื่อให้ร่างกายได้สังเคราะห์วิตามินดีอย่างเพียงพอการได้รับแสงแดดยามเช้าทุกๆวันวันละ 5-10 นาทีจะช่วยส่งผลทำให้การนอนหลับสนิทตลอดกลางคืนและมีคุณภาพนอกจากนี้วิตามินดีก็ยังเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระตามธรรมชาติช่วยป้องกันโรคและช่วยทำให้เรารู้สึกสดชื่นตลอดวันอีกด้วยค่ะ
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสอทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงินหลอกเอาเงินของคุณไปหมดจนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุด อย่าเชื่อ ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไป เบอร์แปลก หลอกคุย ตัดสายทิ้ง ลิงก์ไม่กด ให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้น แนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ วันนี้วันศุกร์แล้วนะ พรุ่งนี้สุดสัปดาห์คุณผู้ชมมีสถานที่ท่องเที่ยวในใจที่จะไปท่องเที่ยวกันแล้วหรือยังวันนี้คนหลังข่าวค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งถือเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ ผ่อนคลายความเครียด หลังจากที่เราเหนื่อยล้ามาตลอดทั้งสัปดาห์จากการทำงาน วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไหนบ้าง ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนเที่ยวเป็นค่ะ
เรื่องของคาเฟ่เก๋ๆตอนนี้ในบ้านเราเป็นที่นิยมโดยทั่วไปนะครับ แต่ที่นี่มีความพิเศษน่าสนใจ และก็น่ามาเยี่ยมชมเป็นอย่างมากณบารากัตลันลาแลนด์คาเฟ่แอนด์ฟาร์มที่ตั้งอยู่ณ หนองจอกฝั่งคูซ้ายกรุงเทพของเรานี่เอง
สวัสดีครับนี่คือคนเที่ยวเป็นนะครับวันนี้เราพาทุกท่านมาที่คาเฟ่แห่งหนึ่งครับซึ่งมีสัตว์มากมายหลายชนิดครับ และที่สำคัญครับที่นี่มีสิงโตฮะเคยเห็นไหมครับว่าที่คาเฟ่เขามีสิงโตด้วยทุกทีเราจะคุ้นแค่ในสวนสัตว์นะครับที่นี่เขามีสิงโตไปดูดีกว่า
ความพิเศษของบารากัตคาเฟ่แห่งนี้นะครับ มีทั้งเครื่องดื่มอาหารยังมีเรื่องราวของสัตว์เลี้ยงนานาชนิด อันน่ารักและก็น่าถ่ายรูปเป็นอย่างมาก และยังมีไฮไลท์สัตว์คู่หนึ่งที่เป็นที่โด่งดังมากๆทำให้บารากัตเป็นที่โด่งดัง รู้ไหมครับคืออะไร คาเฟ่นี้เขามีสิงโตนะครับ สิงโตตัวเป็นๆขนาดใหญ่2ตัว อายุแค่ขวบเศษๆแต่ตัวโตมากๆ เจ้าตัวผู้นั้นมีชื่อว่าใจแอนและตัวเมียชื่อว่าไดแอนนา สิงโตคู่นี้กลายเป็นไฮไลท์เด็ดที่ทำให้ บารากัตนั้นมีความโด่งดังในตอนนี้
ส่วนตรงนี้ครับนี่คือพระเอกนางเอกของที่นี่ครับบารากัตคาเฟ่ฮะ ไม่ใช่แมวนะครับสิงโตครับ คาเฟ่อะไรฮะมีสิงโตด้วยครับบ้านเรานี่นะครับที่นี่ครับบารากัตคาเฟ่นี่ฮะตัวโตครับชื่อใจแอนนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับตัวนี้คือตัวเมียตัวนี้ชื่อแดนน่านะครับซึ่งเขาก็ไม่ดุร้ายนะครับอย่างที่เจ้าของเขาเอามาเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆนะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะมีความคุ้นเคยกับมนุษย์นะครับแล้วก็เป็นสัตว์ขี้เล่นนะฮะแต่ว่าอย่างไรซะเนี่ยถ้าใครมาเข้าชมเนี่ยตรงที่ผมนั่งตรงนี้ก็ไม่ควรเข้ามานะครับเพราะว่า เพื่อความปลอดภัยนะครับอย่างนั้นคือสัตว์ก็ยังมีความเป็นยังสัตว์อยู่นะฮะเราก็ต้องมีความระวังไว้หน่อยก็ดีนะครับแต่มาถ่ายรูปในกรงด้านนอกเนี่ยได้นะครับต้องมีเจ้าหน้าที่เขาดูแลนะครับวันนี้ก็สังเกตว่า บรรยากาศยังดีอยู่ฮะเขายังพักผ่อนหย่อนใจระหว่างน้องใจแอนกับไดน่านะครับมาชมได้ครับที่นี่ครับบารากัสคาเฟ่ครับหนองจอกฮะมีสิงโตครับคาเฟ่มีสิงโตที่นี่แหละ เพิ่งเคยเห็น <laughs> จะว่าไปก็สวนสัตว์นี่แหละครับ
บนเนื้อที่ขนาดใหญ่ของคาเฟ่บารากัสนั้นก็ยังเป็นลานกิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นณที่นี่นะครับ ทั้งการมาทัศนศึกษาของเหล่านักเรียน จะมาเรียนรู้เรื่องราวของสัตว์เลี้ยง และการจัดกิจกรรมแคมปิ้งก็มีโดยทั่วไป ผู้ที่เข้ามาก็ไม่เสียค่าเข้าชมนะครับ หากใครจะให้อาหารสัตว์เลี้ยงแล้วก็แค่ไปซื้ออาหารสัตว์เลี้ยง และก็ไปให้อย่างใกล้ชิดได้เลย มีโอกาสต้องลองมาดูนะครับที่นี่คือบารากัสลันลาแลนด์คาเฟ่แอนด์ฟาร์มอาหารก็อร่อยถูกปากหลากหลายเมนู และยังมีกาแฟและเครื่องดื่มอื่น ๆ อีกหลายแบบ ตอบโจทย์วันว่างวันพักผ่อนสำหรับครอบครัวเลยก็ยิ่งดีครับ เชื่อว่าน้องๆหนูๆน่าจะถูกใจเป็นพิเศษ กับบรรดาสัตว์เลี้ยงน่ารักใจดีหลายประเภทที่มีณบารากัสลันลาแลนด์คาเฟ่แอนด์ฟาร์มแห่งนี้
และนี่คือบรรยากาศของบารากัสคาเฟ่นะครับ มีโอกาสก็ลองแวะมาชิมอาหารมาทานกาแฟนะครับ พร้อมๆกับสัตว์เลี้ยงน่ารักหลายชนิดครับ อยู่ที่หนองจอกฝั่งคูซ้ายนะครับ หาไม่ยากครับ ปักหมุดได้เลยครับ บารากัสคาเฟ่ครับ วันนี้คนเที่ยวเป็นลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
วันสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนที่เราชาวพุทธศาสนิกชนจะได้มาสักการะพระเขี้ยวแก้ว พระทันตธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่อัญเชิญมาจากวัดหลิงกวงสาธารณรัฐประชาชนจีน ประดิษฐานณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงราชอาณาจักรไทย เป็นระยะเวลาถึง 73 วันค่ะ และจะอัญเชิญกลับสาธารณรัฐประชาชนจีนในวันพรุ่งนี้ 15 กุมภาพันธ์ 2568 แม้เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ แต่มวลมหาประชาชนจากทั่วทุกสารทิศที่มีศรัทธาต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ยังคงหลั่งไหลเข้ามากราบสักการะพระเขี้ยวแก้วเต็มพื้นที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ พระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วนะคะรัฐบาลจีนให้รัฐบาลไทยได้อัญเชิญมาจากวัดหลิงกวงกรุงปักกิ่งประดิษฐานณราชอาณาจักรไทยเป็นการชั่วคราวเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งอัญเชิญมาตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมา พระเขี้ยวแก้วคือพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ส่วนที่เป็นฟันเขี้ยวของพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่สมบูรณ์ที่สุดในโลกถูกค้นพบในปีคริสตศักราช 1955 ภายในเจดีย์โบราณใกล้เมืองซีอาน และถูกนำมาประดิษฐานณอาคารพิเศษที่วัดหลิงกวง ที่มีประวัติยาวนานกว่า 1,000 ปีค่ะ ซึ่งพระเขี้ยวแก้วบนโลกนี้นะคะมีอยู่2องค์ องค์ที่1ประดิษฐานที่วัดพระเขี้ยวแก้วเมืองแคนดี้ประเทศศรีลังกา ไม่เคยนำออกไปประดิษฐานที่อื่นเลยแม้แต่ครั้งเดียวค่ะ ส่วนองค์ที่2คือพระเขี้ยวแก้วที่วัดหลิงกวงกรุงปักกิ่ง และเป็นองค์ที่ชาวไทยได้สักการะอยู่ตอนนี้นั่นเองค่ะ ในประเทศไทยนะคะได้รับความโชคดีนะคะในการอนุญาตให้อัญเชิญมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวถึง2ครั้งโดยครั้งแรกนะคะที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมในโอกาสเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 75 พรรษา 5 ธันวาคม 2545 และครั้งที่2เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และในโอกาสครบรอบ 50 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนปี 2568 นับเป็นเวลายาวนานถึง 23 ปีนะคะที่ประชาชนชาวไทยได้มีโอกาสกราบสักการะพระเขี้ยวแก้วอีกครั้งสำหรับประวัติความเชื่อพระเขี้ยวแก้วมีอยู่ 4 องค์ พระเขี้ยวแก้วเบื้องบนขวาท้าวสักกะอัญเชิญไปประดิษฐานณพระจุฬามณีเจดีย์บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พระเขี้ยวแก้วเบื้องล่างขวาประดิษฐานที่แคว้นกาลิงคะต่อมาอัญเชิญไปประดิษฐานณลังกาทวีปวัดพระเขี้ยวแก้วประเทศศรีลังกา พระเขี้ยวแก้วเบื้องบนซ้ายประดิษฐานณแคว้นคันธาระเชื่อว่าต่อมาได้อัญเชิญไปประดิษฐานที่เมืองฉางอันหรืออีกชื่อคือซีอานสาธารณรัฐประชาชนจีนโดยพระภิกษุฟาเหียนที่ไปจาริกสืบพระศาสนายังอินเดียต่อมาพระเขี้ยวแก้วองค์นี้ได้อัญเชิญมาประดิษฐานที่วัดหลิงกวงกรุงปักกิ่งและพระเขี้ยวแก้วเบื้องล่างซ้ายเชื่อว่าประดิษฐานณพิภพบาดาลหรือพิภพของพญานาคนั่นเอง พระเขี้ยวแก้วนับเป็นศูนย์รวมความศรัทธาพุทธศาสนิกชนทั่วโลกและเป็นสิริมงคลหนึ่งของผู้ได้กราบสักการะขอพรโดยในประเทศไทยจะเปิดให้ประชาชนได้สักการะถึงวันนี้ 14 กุมภาพันธ์ 2568 เป็นวันสุดท้ายถึงเวลา 20 นาฬิกาเท่านั้น
สวัสดีครับคุณ
นี่คือเสียงที่อาจทำให้คุณไม่เหลืออะไรเลย
อะไรนะ
เสียงจากมิจฉาชีพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ให้คุณโอนเงินหลอกเอาเงินของคุณไปหมดจนคุณไม่เหลืออะไรเลย
หยุด อย่าเชื่อ ก่อนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพรายต่อไป เบอร์แปลก หลอกคุย ตัดสายทิ้ง ลิงก์ไม่กด ให้เงินในบัญชีของคุณปลอดภัยมากขึ้น แนะนำเลือกเปิดใช้โหมด MyMo Secure Plus
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอส.พร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว เช่นเคยนะคะ จะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ ซึ่งถือเป็นเทรนด์ที่เราไม่ควรพลาดและไม่ควรตกข่าว ติดตามไปด้วยกันในช่วงข่าวรอบวันค่ะ
นายสุวิทย์วังพัฒนามงคลผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทไฮคิวผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดและพลตำรวจตรีสุรพงษ์อาริยมงคลอุปนายกและเลขาธิการสมาคมกีฬากีฬาแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมเป็นประธานจัดงานโครงการโฮมฮักนักกีฬาน้อยปีที่ 6 รอบชิงชนะเลิศที่อาคารเฉลิมราชสุดากีฬาสถานจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โครงการนี้เป็นหลักสูตรการกีฬาเพื่อพัฒนาทักษะทั้งร่างกายสติปัญญาและจิตใจให้สมบูรณ์แข็งแรงผ่านรูปแบบการสนับสนุนความรู้ทั้งทฤษฎีและภาคปฏิบัติเน้นฝึกทักษะพื้นฐานคือการวิ่งกระโดดทุ่มขว้างรวมไปถึงกิจกรรมการแข่งขันเพื่อเป็นการฝึกใช้ทักษะทางความคิดที่นำไปสู่การเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยกลุ่มเป้าหมายคือนักเรียนอายุ 8-12 ปี ปีนี้มีโรงเรียนเข้าร่วมโครงการกว่า 1,000 โรงเรียน คัดเหลือจนเหลือ 12 ทีมสุดท้าย ร่วมประชันทักษะพื้นฐานที่เป็นหัวใจหลักของกีฬา และยังเป็นประสบการณ์แรงบันดาลใจให้กับเยาวชน ได้ค้นพบศักยภาพในตัวเอง เพื่อเติบโตเป็นนักกีฬาที่แข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ อัลฟากรุ๊ปผู้นำระดับโลกด้านบรรจุภัณฑ์พลาสติกขยายการลงทุนในไทยเปิดโรงงานแห่งใหม่ในจังหวัดฉะเชิงเทราโดยคุณฟิลิปเลเนอร์ CEO ของอัลฟากล่าวว่าการเปิดโรงงานแห่งใหม่เพื่อรองรับความต้องการในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกพร้อมยกระดับเทคโนโลยีการผลิตและเสริมความแข็งแกร่งให้กับเศรษฐกิจหมุนเวียนผ่านโครงการรีไซเคิลพลาสติกขนาดใหญ่ โดยบรรจุภัณฑ์พลาสติกเป็นโซลูชันที่ปลอดภัยคุ้มค่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าวัสดุอื่นๆมีน้ำหนักเบาทนทานพลังงานต่ำในการผลิตอีกทั้ง PET และ PE เป็นวัสดุหลักสามารถรีไซเคิลและเป็นส่วนสำคัญของเศรษฐกิจหมุนเวียนช่วยให้การขนส่งง่ายขึ้นลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและยังคงคุณภาพสินค้าได้ดี ทั้งนี้อัลฟราดำเนินธุรกิจมากว่า 70 ปี มีโรงงานกว่า 200 แห่งใน 46 ประเทศ มุ่งมั่นขยายกำลังการผลิตเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า โดยได้ดำเนินธุรกิจในไทยตั้งแต่ปี 2543 ตั้งโรงงานร่วมกับบริษัทสินค้าอุปโภคบริโภคระดับโลก และขยายการดำเนินงานที่จังหวัดปราจีนบุรีเมื่อปี 2547
Well, I think, next to being a leader in technology and leader in sustainability, which I already mentioned, I think what sets us apart is this incredible focus on the customer within our team. When I look at teams working around the globe, but particularly in Thailand, the focus on enabling customer success is one of our key beliefs within the customer, and that passion to make the customer successful, I think, sets us apart. And anyone that has worked with us sees that and appreciates that. Hence, customers that work with us, normally they stay with us for a lifetime, and we do what we can to support them on their growth trajectory in the marketplace.
คุณแดเนียลชู ผู้จัดการทั่วไปของอันฟราประเทศไทย กล่าวว่า โรงงานแห่งใหม่มีพื้นที่กว่า 24,000 ตารางเมตร รองรับการผลิตด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง และเป็นสำนักงานใหญ่ในไทย โดยไทยถือเป็นศูนย์กลางสำคัญของบริษัทในเอเชียแปซิฟิก และอย่างมุ่งมั่นด้านนวัตกรรมผ่านสตูดิโอ A ศูนย์ออกแบบผลิตภัณฑ์ครบวงจรสำหรับในอนาคตจังหวัดปราจีนบุรี จะเน้นการผลิตเฉพาะทาง โรงงานจะปรับบทบาทเน้นการผลิตบรรจุภัณฑ์แบบเป่าขึ้นรูป ซึ่งเหมาะกับสินค้าประเภทเครื่องสำอาง ของใช้ในบ้าน อาหาร น้ำมันและสารหล่อลื่น ขณะที่โรงงานฉะเชิงเทราจะเป็นศูนย์กลางแห่งใหม่ พร้อมเดินหน้าสู่อนาคตของบรรจุภัณฑ์พลาสติกที่ปลอดภัยคุ้มค่าและยั่งยืน กลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจด้านอาหารและเครื่องดื่มการท่องเที่ยวโรงแรมร้านอาหารและการบริการรวม 8 กลุ่มองค์กรนำโดยนายกวีศักดิ์กวี นายกสมาคมธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไทย และนายณัฐชัยอึ้งศรีวงศ์นายกสมาคมการค้าผู้ประกอบการธุรกิจคราฟต์เบียร์ยื่นหนังสือถึงนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี โดยมีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองเป็นผู้รับหนังสือเพื่อขอให้รัฐบาลพิจารณาอนุญาตการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระหว่างเวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาและการขายแอลกอฮอล์ผ่านช่องทางออนไลน์ นายกรวีกล่าวว่าขอให้รัฐบาลพิจารณาปรับปรุงกฎหมาย 2 เรื่องที่เกี่ยวกับการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยเร่งด่วนเพื่อให้เหมาะสมกับบริบทประเทศที่เปลี่ยนไปและขจัดอุปสรรคในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอาหารและเครื่องดื่มได้แก่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องกำหนดเวลาห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พุทธศักราช 2558 และประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยวิธีการหรือในลักษณะการขายทางอิเล็กทรอนิกส์พุทธศักราช 2563 และเห็นว่าการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระหว่างเวลา 14 นาฬิกาไปจนถึง 17 นาฬิกาสามารถทำได้เพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอาหารและเครื่องดื่มรวมถึงธุรกิจร้านอาหารและค้าปลีกที่เติบโตขึ้น ขณะที่นายณัฐชัยกล่าวถึงการห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทางออนไลน์ไม่สอดคล้องกับการพัฒนาด้านเทคโนโลยีรูปแบบการค้าและนโยบายการยกระดับความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการรัฐบาลควรปรับปรุงกฎหมายการค้าการห้ามขายออนไลน์เป็นการกำกับการขายออนไลน์โดยจัดให้มีหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่เหมาะสมกับสภาพการ ศาสตราจารย์ดร.วิเลิศ ภูริวัฒน์อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเปิดงานสัมมนาวิชาการ CBS Boost Your Business Wisdom เติมวิตามินเข้มข้นสำหรับเสริมภูมิธุรกิจปี 2568 จัดโดยคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ระดมองค์ความรู้จากคณาจารย์ และนักกลยุทธ์ระดับแนวหน้าของธุรกิจทั้ง 5 สาขา ประกอบด้วย ภาควิชาการตลาด ภาควิชาพาณิชยศาสตร์ ภาควิชาการบัญชี ภาควิชาการธนาคารและการเงิน และภาควิชาสถิติ เพื่อเป็นข้อมูลให้กับภาคธุรกิจนำไปประยุกต์ใช้และนำความสำเร็จที่มากกว่าความยั่งยืนศาสตราจารย์ดร.วิเลิศกล่าวว่า ธุรกิจและนักการตลาดในยุคปัจจุบันควรให้ความสำคัญการตลาดในรูปแบบ Regenerative Marketing แนวคิดการตลาดที่เน้นการสร้างคุณค่า ผ่านการฟื้นฟูทรัพยากรต่างๆ มุ่งมั่นส่งเสริมผลกระทบที่ดีต่อสิ่งแวดล้อม สังคมและเศรษฐกิจในระยะยาว ไม่มุ่งหวังแค่การเติบโตทางธุรกิจ แต่ยังคำนึงถึงการสร้างคุณค่ากับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย ซึ่งโดยรวมแล้ว Regenerative Marketing เป็นการสร้างแบรนด์และประสบการณ์ที่ไม่เพียงแค่ทำให้ธุรกิจเติบโต แต่ยังช่วยโลกให้ดีกว่าเดิม
ปีที่แล้ว 3 ปีที่แล้วไม่มีใครรู้เรื่องของ AI วันนี้นะครับเด็กอายุ 15กับอายุ 50 เรียนรู้เรื่อง AI ไปพร้อมๆกันนะดังนั้นในการระบบของทั่วโลกที่ระบบทุนนิยมเนี่ยครับเราก็เลยต้องมีทุนนะครับซึ่งวันนี้ทุนที่จุฬาลงกรณ์มอบให้เป็นทุนเรื่องของความคิดทุนเรื่องของปัญญา วันนี้ก็เลยบอกว่านะเราต้องมีปัญญาเพื่อเอาชนะปัญญาประดิษฐ์ให้ได้นะดังนั้นนะโครงการนี้ก็เลยเกิดขึ้นเพื่อหายาตัวใหม่นะครับเพื่อแก้ปัญหาใหม่ๆนะซึ่งในประเทศไทยวันนี้เราคุยเรื่องของความยั่งยืน แต่ถ้ายังไม่ได้ผลนะครับเราจะทำยังไงต่อไป และเรื่องของ sustainability เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องของสิ่งที่เราเห็นทางกายภาพ เราเห็นในโลกดิจิทัลด้วยเช่นกัน เราอาจจะมีนะมองเป็นศัพท์แสงใหม่ๆ จริงไม่ใช่นะครับ เราคือโรคใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะ digital finance นะครับเกิดขึ้น green finance เกิดขึ้น ทั้งหมดเนี่ยครับเกิดขึ้นตามยุคตามสมัย ดังนั้นนะครับการให้ยาขนานใหม่วิตามินสูตรใหม่เนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องมาปรุงสูตร โดยอาศัยนักวิชาการนะครับแล้วก็นักปฏิบัตินะครับนะเกิดขึ้นจริง แล้วก็มานำเสนอนะครับว่าท่านพร้อมที่จะลองยาวิตามินใหม่ที่เรานำเสนอให้เพื่อบำรุงสุขภาพธุรกิจของท่านหรือยัง
รองศาสตราจารย์ดร.ธานทัศน์ โมกขมกุล คณบดีคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีกล่าวว่า การจัดสัมมนาครั้งนี้เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ด้านธุรกิจ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว โดยทุกหัวข้อจะสะท้อนถึงแนวคิดสำคัญที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืน และกลยุทธ์ธุรกิจในโลกดิจิทัล ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของโลกธุรกิจปัจจุบันและในอนาคต ทั้งยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ ให้ผู้ฟังสามารถนำแนวคิดใหม่ๆ ไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจ หรือองค์กรเพื่อให้สามารถแข่งขันได้ในโลกธุรกิจยุคใหม่ได้อย่างยั่งยืน
จากหลาย ๆ ส่วนนะครับเรามี 5 ภาควิชาครับแต่ละภาควิชาก็มีการนำเสนอข้อมูลต่าง ๆ ที่คณาจารย์เราเนี่ยได้เรียนรู้ได้การทำวิจัยทำวิชาการมาตลอดนะครับรวมถึงเรามีผู้ทรงคุณวุฒิหลาย ๆ ท่านนะครับเรามีท่านเลขากลตนะครับมาร่วมในเรื่องของการคุยในเรื่องของการทำการเงินนะครับกับเรื่องของ ESG ต่าง ๆ ตรงนี้นะครับซึ่งคิดว่าโครงการตรงนี้ครับจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังนะเป็นประโยชน์กับภาคส่วนต่าง ๆ นะครับในภาคธุรกิจนะครับ
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ ข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจในการใช้ชีวิตการดูแลสุขภาพแบบนี้ติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าว ที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ TNN ช่อง 16 พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ